สวัสดีทุกคนด้วย ผมเองนะครับเชน ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Imposter ใช่ครับเป็นเป็นเกม Imposter นะ ซึ่งวันนี้มากับเอ่อคุณคุณนัทชากับคุณเค้ก อีกแล้ว ไม่ได้ทำมานาน ใช่นะ อย่าลืมไปเอ่อไปติดตามเขาด้วยนะ มาสนับสนุนงั้น โอเค ไม่เป็นไร นะแชทตรงนี้ไหมเออ นะ คุยกับเขา แม่งไม่สนุกเลย ชอบการรอชิบหายนะ โอ้ นี่เราได้เป็น innocent ใช่ไหมอ่ะ อ่า น่าจะใช่มั้ง innocent เออ อ่ะ ไปทำ quest กันเลยนะครับ อ่า นะ ผม เป็นคนที่ระแวงอืมใครเป็นกันแน่ ระแวงคนอื่น กดเปิด หนึ่งแบบเนี้ย ผมอะเล่นมากี่ครั้งแล้วนะ น่าจะ ประมาณจำได้แล้วมั้ง เออ ผมอะเล่นกับคุณ เอ่อ ทีมนะ ทีมคุณเบคอนเกมนี่แหละ เออ ไม่ใช่ทีมตอทหารนะ เป็นทีมทอทงนะ <laughs> โอเค ทำ quest เสร็จแล้ววะ โอ้ย มีคนตาย เฮ้ย ใครตายกันแน่เนี่ย โอ้ย ฉันสงสัย เออ เออ ผมอะชอบเกรียนคน คนอื่นอะ เออ เออ ขอเลือกใครดีเนี่ย โอ้โห อือหือ เออขอเลือกสีม่วงละกันนะครับ อ่ะ สีม่วงน่าสงสัยที่สุดดิดูดิ <laughs> อีหยังวะเนี่ย <laughs> ผมก็โหวตไปมั่วๆนี่แหละโถนะ <laughs> โอเค แล้วอ่ะ คุณเค้กโหวตอะไร โหวตใคร โหวตใคร โอ้โห คุณเค้กโหวต อ้าว โหวตเหมือนผมเลยสีม่วง สีม่วงโหวตคุณเค้กแล้ว คุณเค้กอะโหวต skip โอเค เอ้า ถูกเฉย เอ้า โหวตมั่วก็ถูกเฉย <laughs> โอ้โห คุณนัชชาก็โหวตเหมือนผมนั่นแหละ เออ เจ้าสีม่วงอ่ะ อ่ะ โอเค เฮ้ย อ่ะ กลับมาละ ไปทำ quest ต่อ ระแวงใครต่อเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีเขียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทะลุเลย เดินทะลุเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยค้างค้าง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจิ๊บจิ๊บ what what the fuck หวัดดี หวัดดีคุณนัชชา เออ อืม ทำ quest เออที่ไหนที่ไหน เออ ตรงเนี้ย ตรงนี้ ฮะ เฮ้ย ใครเปิดออกซิเจน เฮ้ยเอ้ย เมื่อกี้ใครอยู่ด้านหลังผม เมื่อกี้ใครอยู่ด้านหลังผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใครเปิดออกซิเจน เอ้ย ปิดปิดมากกว่า ชื่อว่าปิดปิดออกซิเจนเออ ผมก็มองเฮ้ยโอ้โห ปิดแล้วว่าเปิดกันแน่ฮะ โอ้ ช่างมันเถอะ เฮ้ย What คุณนัชชาน่าจะไม่ใช่เนี่ยแหละถ้าเกิดคุณนัชชามาชิดผม คุณ นั้นน่าจะฆ่าผมแน่นอนเออ ผมเออ ระแวง เออเลิกแม่งเค้กอีเค้ก ปวดมันเค้ก ตัวนี่อะไรเนี่ย <laughs> อืมเค้ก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 เป็นเค้กเป็น นะ กูว่าแหละ <laughs> เออเหรอทำไมกูเดาถูก ผมมันเทพอะครับท่านผู้ชม <laughs> ผมว่าแล้วเป็นคนเค้กจริงๆด้วย โอเคไม่เป็นไรนะ เราจะเป็น impostor ไว้ไล่ฆ่าคนอื่นอย่างเมามัน ใช่ไหมคุณนัชชา <laughs> คุณเค้กเมื่อกี้เป็นสินะ อืม นี่ นี่ได้มาจากไหนเนี่ยไข่อะไอ้ไข่นี่มันได้มาจากไหนนี่ อ่ะ โอเค ก็รอไปนะครับแค่สิบแปดวิเดี๋ยวตัดแป๊บ What What the ทำไมไม่ได้เป็น impostor กันเนี่ย What ผมนี่อย่างชอบเลยว้าว เกลียดแบบนี้สุดๆได้เป็น innocent ตลอด นะ ช่างมันตัวตัวอยากร้องไห้ <laughs> อ่ะไปทำ quest ของเราให้มันจบๆไปเลย แล้ว คุณเค้กอยู่ตรงนั้น จำเอาไว้ให้ดีนะคะท่านผู้ชมคนเค้ก เป็นสีเหลืองนะ อืม ซึ่งผมก็เป็นสีน้ำตาล โอ้ quest อะไรเนี่ย เว้ย ใครตายอีกละ ว้าว อะ What อหย่างวะเนี่ย เข้ามาโหวตเลย เออ บอกไอ้เจ้าสีดำบอกว่าสีเอ่อ สีสีนี้ What <laughs> โอ้โห โหวต โหใครโหวตใครผมอะโหวตคุณเค้กอีกรอบหนึ่ง นะ มันจะมีโอกาสเป็น impostor อีกครั้งหนึ่งอะ เออ <laughs> ไม่รู้อะ ไปไปไปเรื่อยๆเร็วเร็ว โอ้ว้าว ว้าว ก็เป็นคนเค้ก <laughs> What แล้วจะเป็น อ้าว ผมว่าแล้วมีโอกาสเป็น imposter สองครั้ง เดาถูกต้อง เย่ <laughs> นี่เดาถูกตลอดเลยเนี่ยโธ่ ปะทำ quest ต่อต่อ คลิปผมจะไปหก โอ้ยหกนาทีแหละโธ่ไปเจ็ดนาที โธ่ไอชิบหาย เร็วๆๆกดกด กดทำ quest เร็วๆ เดี๋ยวคลิปก็ถึงสิบนาทีก็จบเรื่อง ซึ่งเอ่อเล่นได้แค่สองครั้งสินะ อืม ต้องรีบ อ่ะ นี่ อ้าว เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ โอเค อืม โอ้โห อุณหภูมิสินะ เขาบอกว่าเออสัญลักษณ์ไอ้นั่นอ่ะ อ่ะ เร็ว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  ผมอยู่ชิดมากที่สุด โอ้ ออกซิเจน อืม พูดถูกปะเนี่ย อ๋อ สีเขาสีตรงนี้ ไปแล้ว กด เร็ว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 เมื่อกี้สีอะไรนะ เออ ลืม เร็วเร็วเร็วเราจะถึงละ ถึงละ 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 ปึ๊บ เย่ ขอบคุณมากสีม่วง อ่ะ ไปทำ quest ต่อ เฮ้ย เกือบไปแล้ว ชุบ ขอตัดมา เอ่อ ที่ผมทำ quest เสร็จก่อนนะ What the เฮ้ย โอ้โห คุณนัทชา ว้าว เมื่อกี้ผมอยู่ชิดคุณนัทชามากที่สุดอะเออ <laughs> ตายซะงั้น โดนฆ่านะโธ่ คุณนัทชาเป็นคนทรยศ กดฆ่าแล้วแล้ว แล้วกด report อีก แม่งเป็นคนที่ อุบาทที่สุด <laughs> โอ้ เป็นหน้าที่ของ Imposter เออโหวตมาเนี่ยแหละสีชมพู เออ สีดำเก่งมาก สีชมพูเป็น เออ ยังอยากจะมีหน้ามาแก้ตัวอีก นี่ นี่ กดโหวตไม่ได้ ถูก เฮ้ย เสียดายเลย เป็นผีทำอะไรไม่ได้ ทำได้แค่ทำ quest อีชิบหาย ให้กำลังใจสีดำ สู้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  อ่ะ อืม อีอย่างมันอ่านไม่ออก ช่างมันเถอะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมีไอ้ที่ตรงนี้ด้วย ฮะ ลาก่อนนะครับ คุณนัชชา คุณนัชชาเป็น XD เย้เย้ ทุกคนโหวตถูกแล้วว้าว เย้ สมน้ำหน้า เอ <laughs> โอเค yes กูชนะ กูชนะ เว้าว <laughs> ฮะ ลาก่อยนะทุกคน เดี๋ยวขอไปตัดคลิป <laughs> นะ ส่วนใครชอบคลิปผมนะ อย่าลืมกด ไลค์ด้วยนะครับ อ่ะ เพื่อเอ่อให้กำลังใจผมมานิดนึงก็พอ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้บายครับ อ่ะ ไม่มีกับการทักทายเลยโถ่